มาส่องรถคันโปรดของบิ๊กป้อมพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณกันค่ะ ก็เนื่องมาจากภาพของพี่น้องสามปอป้อมป๊อกประยุทธ์ที่โชว์หวานหยอกเย้าเกาพุงสยบข่าวร้าวในห้วงที่ผ่านมา แสดงพลังของสามปอ Forever ที่จะรักกันจนวันตาย แต่ส่องไปส่องมาความเหลืองอร่ามของรถโฟล์คเต่าด้านหลัง ก็ทำให้ถามกันว่ารถใครมาจอดเด่นอยู่เช่นนี้นะคะ รถโฟล์คคลาสสิกรุ่นเก่า สามเก้าสามเก้า คันนี้แหมก็มาจอดอยู่ในมูลนิธิป่ารอยต่อแบบนี้นะคะ จะเป็นรถของใครไปได้ก็เป็นรถของบิ๊กป้อมนั่นเองนะคะ ซื้อมาเมื่อกว่า ยี่สิบ ปีที่แล้วนะคะ แล้วก็มีการชี้แจงในบัญชีทรัพย์สินมาทุกครั้งเลยนะคะ ว่าเป็นยานพาหนะที่มีอยู่แล้วก็มีราคา หนึ่งแสน บาทนะคะ เพราะว่าบิ๊กป้อมเนี่ยนะคะมีความฝังใจประทับใจกับรถโฟล์คเต่านะคะ เพราะว่าสมัยเป็นนายทหารหนุ่มๆนะคะ เคยมีรถโฟล์คเต่าแบบนี้คันหนึ่งนะคะ ตอนนั้นเนี่ยเป็นยศร้อยโทนะคะ ก็ขับรถโฟล์คเต่านะคะ แล้วก็สีเหลืองแบบนี้เลยนะคะ แต่ว่าเมื่อขับไปใช้ไปซ่อมไปนะคะ พลเอกประวิตรตอนนั้นก็เลยต้องขายไปนะคะ พอขายไปเนี่ยความรู้สึกฝังใจที่มีต่อรถโฟล์คเต่าสีเหลืองเนี่ยก็ยังอยู่ ต่อมาพลเอกประวิตรก็เลยไปตามหาซื้อรถโฟล์คเต่าสีเหลืองแบบนี้นะคะ มาแล้วก็ดูแลรักษานะคะ แบบอะไหล่เดิมๆทุกชิ้นนะคะ ยังคงแล่นได้วิ่งได้เหมือนเดิมนะคะ สมัยก่อนพลเอกประวิตรก็จะเอารถเนี่ยมาอุ่นเครื่องนะคะ มาขับรอบบ้านบ้าง แต่ว่าสมัยนี้เนี่ยขาไม่ดีแล้วนะคะ ขับเองไม่ได้ แต่ว่าก็นั่งได้นะคะ นั่งไปใกล้ๆนะคะ หรือว่าบางทีเนี่ยก็มานั่งชมนั่งดูรำลึกความหลังนะคะ ตามประสาคนแก่ที่มีอดีตให้รำลึกค่ะ